สาเหตุที่จีนมีการติดโควิด มีการระบาดครั้งใหญ่ ติดเชื้อกันวันละเป็นล้านคน ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2565 จนถึงต้นปี 2566 นี้ เป็นเพราะอะไรมาฟังกันครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่าการที่โควิดหวนกลับมาระบาดครั้งใหญ่ในจีนอย่างหนักในช่วงนี้ เป็นเพราะว่าจีนได้ยกเลิกมาตรการการควบคุมโรคที่เข้มงวด แล้วก็ทำให้โลกจะต้องเผชิญกับการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่จะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นอีกในอนาคต ผู้เชี่ยวชาญคาดว่ายอดการติดเชื้อรายใหม่ รวมถึงยอดการเสียชีวิตของโควิดในประเทศจีนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายปี 2565 จนถึงต้นปี 2566 นี้เป็นต้นไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่รัฐบาลจีนได้ตัดสินใจไม่เปิดเผยข้อมูล คนติดเชื้อรายใหม่ รวมถึงยอดการเสียชีวิต จะรายงานแต่เฉพาะเสียชีวิตจากการติดเชื้อลงปอดหรือระบบทางเดินหายใจเท่านั้น ไม่ได้พูดถึงการติดเชื้อโควิดแล้วเสียชีวิตจากระบบอื่นในร่างกายนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพร่ระบาดของโควิดได้สรุปสาเหตุสำคัญของประเทศจีนที่มีการติดเชื้อมากขึ้น แล้วก็มีการระบาดครั้งใหญ่ในช่วงนี้นะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าเดิมเนี่ยรัฐบาลจีนตั้ง มาตรการเรื่องโควิดเป็นศูนย์ แล้วรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยป้องกันการติดโควิดโดยการสวมแมสอย่างมิดชิด แล้วแยกกักตัวคนที่ติดโควิดไป จัดการกำจัดเชื้อออกไปให้เร็วที่สุด ที่สำคัญรัฐบาลจีนได้รณรงค์ให้ประชาชนคนจีนส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนเชื้อตายครับเป็นพวกซีโนแวคหรือว่าซีโนฟาร์ม ซึ่งประสิทธิภาพการมีภูมิคุ้มกันในการต่อสู้กับเชื้อโควิดเนี่ยสู้วัคซีนในกลุ่ม mRNA หรือวัคซีนเชื้อเป็นพวกกลุ่มยี่ห้อแอสตราเซเนกาหรือว่าโนวาแวคยังไม่ได้ครับ จึงทำให้มีการแพร่กระจายเชื้อได้ค่อนข้างเร็ว และก็มีการติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีการเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญคือคนจีนส่วนใหญ่ประชาชนคนในเมือง มักจะได้รับการฉีดวัคซีนกันครบ แต่ประชาชนที่อยู่เขตชานเมือง หรือที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆในพื้นที่ห่างไกล ยังไม่ได้รับวัคซีนครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ตามชายแดนหรือตามต่างจังหวัดนะครับของประเทศจีน ในช่วงตรุษจีนในช่วงปลายเดือนมกราคม 2566 นี้ก็จะเป็นช่วงสำคัญมากครับที่มีการเดินทางกันอย่างเสรีทั้งในประเทศจีนและก็ต่างประเทศด้วย เราจะต้องรับมือกันอย่างเต็มที่ต้องสวมแมสอย่างมิดชิดล้างมือบ่อยๆแล้วอยู่ห่างๆกันนะครับ